สวัสดีครับผมสวัสดีเอฟซีทางช่องพะหัดชาแนลครับมือนีครับผมมาแล้ะครับผมผู้ใหญ่เจดีจากปทุมธานีครับผมวันนี้มาตามนัดครับเพราะว่าเพิ่นโทษมหาผมเมือขึ้นครับผมเนาะจะลงให้วันนี้เด้อครับผมเพิ่นรอชมอยู่ครับผมเนาะอีกอย่างนึงครับผมเพิ่นบอกผมมมกครับเพิ่นบ่คยให้ช่องไพจะให้ช่องผมช่องเดียวครับผมตามนี้ครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์ครับผมอย่างข่าวเอฟซีทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ช่อง Facebook ครับ Facebook ส่วนตัวชื่อว่าผหัดผ่องแพ้วนะครับผหัดผ่องแพ้วครับเฟซส่วนตัวแต่ยังไม่มีเพจนะครับไม่มีเพจเด้อเพราะว่าเอฟซีทางช่องถามมาหลายมาครับผมผหัดทําไมเห็นชื่อในเฟซว่าผหัดผ่องแพ้วใช่ครับ เฟสกิงจะชื่อว่าพระหัตถ์ผ่องแผ้วครับผมนี่ครับตามนี้ครับผมเนาะวันนี้ยี่สิบหกเลยครับผมเพราะว่าคนบอกผมมากครับผมเนาะว่าพระหัตถ์ลงเลขพี่นะวันที่ยี่สิบหกนะพี่รอชมอยู่วันนี้ครับผมเนาะจะลงให้เบ่งับผมรอเบิงเดอร์ผู้ใหญ่จดีจากปทุมธานีแล้วก็เอฟซีทางช่องครับผมนี่ครับงดที่แล้วครับหนึ่งกับสองครับ จับคู่ครับ1 8 2 8 1 9 2ดครับเข้าที่วิ่ง2บนครับแล้วก็จับคู่2882ครับย่ำกับ FC ททางช่องครับเลขเพิ่นเคยเข่ามา3สามงดติดต่อกันกับเคยเข่าครับผมเนาะแล้วก็เลขวิ่งครับผมกับชื่อว่าแม่นครับผมเนาะเลขวิ่งเพิ่นครับตั้งแต่ผมทายถ้ำเพิ่นมากครับผมเนาะเลขวิ่งเพิ่นน่ะ2ตัวมันตัวบนน่ะชนมากครับผมเนาะ จะไม่พลาดครับผมถ้าพลาดจะลงล่างครับผมเนาะถ้าพลาดก็คือลงล่างส่วนมากให้ผมแม่ครับลงล่างสามงวดครับผมเนาะลงล่างสามงวดแล้วก็นอกนั้นขึ้นบนบดครับนี่ครับเราประกันได้ครับผมนี่ครับสองตัวนี้ไม่มีพลาดแน่นอนครับผมเนาะถ้าเอาบนล่างครับแต่ถ้าเอาบนอย่างเดียวผิดสามงวดครับผมปีนี้ครับผมปีหกหกผิดแค่สามงวดครับนี่ครับแต่ถ้าเอาบนล่างครับย่ำครับผมเนาะ สตัวมาตัวนี้นะยังไม่เคยพลาดเด้อตามนี้นะครับเราก็จะไแจ้งข่าวเอฟซี C ทั้งช่องนะครับผมขอเวลาแป๊บนึ่งครับผมเนาะช่วงนี้ก็เพจปลอมเยอะมากครับผมเพจปลอมเยอะมากครับดูก่อนนี่ครับด,ด,ดูสิโอ้ดูสิสสดูสินี่ครับผม นี่ครับมาฝากตอนเอฟซีทางช่องครับมดที่แล้วครับสี่กับห้านี่ครับปลอมเยอะมากครับผมนี่ครับเอาหน้าผมไปหาจินทุกอย่างครับนี่ครับคนติดตามครับสามแสนเจ็ดครับผมเนาะอันนี้เพจปลอมด้วยเอฟซีทางช่องหุ่ยประหัตชาแนลเพจปลอมนะครับย้ำเตือนเอฟซีทางช่องครับนี่ครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เพราะว่ามีเอฟซีทางช่องครับผมหลงเสียครับผมไปซื้อลอตเตอรี่กับเขาครับแล้วก็เขาก็ปิดปิดกั้นครับผมเนาะแล้วก็อดตังก์เขาแล้วแล้วก็ไลน์มาบอกผมว่าผหัดหนูไปซื้อลอตเตอรี่กับเขาผมก็เลยแจงไปผมก็เลยยังไปว่าไม่ต้องซื้อกับใครนะเพราะว่าผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่ครับผมเนาะผมย้ำเตือนเอฟซีทางช่องตลอดว่าผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่ครับผมเข้าใจตามนี้นะครับ ครับเพจปลอมก็ผมเยอะมากครับผมแต่ว่าช่องนี้คนติดตามหลายมากนี่ครับเพจปลอมนะครับตามนี้ครับผมเนาะย่ำกับเอฟที่ทั้งช่องแน่เพราะว่ากูอยากให้นเอฟที่ทั้งช่องครับผมตกเป็นเหยื่อครับผมตกเป็นเหยื่อครับนี่ครับดูดิคลิปเปลี่ยวดินี่ครับคลิปเปลี่ยวผมก็เอาไปนะครับเนี่ยพวกนี้นิสัยไม่ดีมากเลย ตามนี้ครับผมจะมาเขียนเลขผู้ใหญ่จะดีจากประทุมธานีให้ครับเมื่อนี้ก็เสียงแห่งเสียงแหงกไปผมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนี่ยกับ่อนครับผมยวกับฝน,นตกครับวันนี้มาแล้วผู้ใหญ่จะดีจากประทุมธานีครับ <S <S ผู้ใหญ่ใจดี จากปทุมธานีครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ขอ้อมูลมาครับผมเนาะจากปทุมธานีมาแล้วครับผมบนอย่างเยอะนะครับไม่เกี่ยวกับล่างครับ บนอย่างเดียวครับงวดนี้ได้ไหมล่ะครับผมให้เอฟซีทางสองลองทายเบงกับผมเนาะลองทายดูครับติ๊กตอก,กติก๊กตอกฮ่างวดนี้ให้มาครับบนอย่างเดียวครับศูนย์ศูนย์กับเจ็ดครับศูนย์กับเจ็ดครับศูนย์กับเจ็ดครับ จับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมครับจับคู่ให้สี่คู่เหมือนเดิมครับจับคู่ที่ศูนย์สองครับศูนย์ห้าครับเจ็ดสองครับเจ็ดห้าครับ นี่ครับผมเนาะ4คู่ครับ4คู่ครับกลับด้วยเด้อเอฟทางช่องครับผมเนาะกลับด้วยนะครับบนอย่างเดียวครับผมวิ่ง0ูนย์กับ7ครับผมบนอย่างเดียวครับจับคู่ครับ02นยสองศูนย์หครับ72 75ครับวันที่1นึ่ทัเก้าทับหหกครับ นี่ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมตามนี้เลยครับนี่ครับเลขเพิ่นเคยเข่ามากสามงดติดต่อกันครับเวลาเข่ากับผมงวดที่ออกอ่าเก้าศูนย์เจ็ดครับเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆครับเก้าศูนย์หกเข้าศูนย์หกตรงๆครับศูนย์หนึ่งเก้าครับเข้าหนึ่งเก้าครับผมเนาะเข่ามาสามงดติดต่อกันงวดนี้หวังว่าครับผม คงจะเข่าอีกครับผมแต่ว่าเล็กวิ่ video, งครับผมนี่สอง,สองตัวมาหนะะึ่งตัวครับรับประกันครับผมผาดเนียครับผมนี่แต่ว่าอยากให้เอฟซีทั้งสองครับผมเนาะมาเบาหน่อยครับเพราะว่างวดนี้สัญจรนะครับงวดนี้สัญจรเด้อมาเบาเลยนะครับงวดนี้ครับนี่ครับอันนี้งวดที่แล้วครับออกกครับผมเนาะมีตรงกับเจ้าไหนบ้างครับมีตรงกับเจ้าไหนบ้างอันนี้ วิ่งคอนุทมไม่ตรงกันครับวิ่งสงขาตรงกันครับวิ่งสงขาตรงกันนะครับที่เจ็ดครับผมเนาะนี่ครับของผมครับเจ็ดครับอันนี้ห้าเจ็ดอันนี้เจ็ดห้าครับผมเนาะนี่ครับนี่ครับผมวิ่งสงขาเจ็ดของผมก็เจ็ดครับมีจังีกตรงกันบ้าง มีเจ้าไหนบ้างตรงกันบ้างไม่มีแล้วครับผมตรงกันครับมีแค่นี้นะครับผมเอาแคปหน้าจอครับผมเนาะตามนี้เลยครับนี่ครับมีตรงกันแค่2เจ้าครับมีของผมแล้วก็ของเล็กวิ่งสงขาครับนี่ครับวิ่งสงขาให้เจ็ดมาครับเล็กผมก็ให้เจ็ดครับผมเนาะ3ามเจ็ห้ครับนี่ครับ ต่วเด่นให้เอฟซีทางช่องดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่าตรงกันครับนี่ครับเนาเด่นให้ครับเด่นที่ห้าเจ็ดนะครับสามคู่ครับครับหน้าจอครับผมเนาะตามนี้แหละครับผมกับสุดท่านี้ครับกับขาออุยพรณให้เอฟซีทางช่องทีเบิ้งคลิปนี้ครับผมเดินทางแคลคาดปลอดภัยครับยาเจ็บยาจนลำรวยเงินทองครับผมเด้อเปรกเพิ่นครับผมเนาะบ่นยางเดียวครับผม ของผมก็บนอย่างเดียวครับผมชุดนี้ครับ3ตัวเนี่ย3ามเจ็ครับเด่นที่5 7ครับชนกัน5 7าเครับตามนี้ครับถ้าชอบเรื่องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอชิปหน้าครับ